ขอให้ชีวิตปัวปัง ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่างาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม พี่เบลล่าคนสวย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย
ที่เธอทำให้รัก รักจนการถอนก็ถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ
นี่ซ้อมใช่ไหม
นี่ซ้อมค่ะพระเจ้าคุณรุนชอบ
ขอน้ำนะ
แน่นึกว่าเสียงจะไม่แหบ
มาถึงพี่ฟลุ๊กบ้างนะครับ มารายการนี้เป็นครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าครั้งแรกนี้จะเป็นแบบว่า beginner luck หรือเปล่าทายถูกหรือเปล่า
ก็
ทำการบ้านมาก่อนไหมว่าหลังกำแพงเราน่าจะเป็นใคร
ทำทำการบ้านมาก่อนไหมคือจริง ๆ เพลงที่เลือกคีย์อะเขาขอลดลงแค่ลบหนึ่งแค่ครึ่งเดียวเอง
ครับ อ่า ซึ่งแปลว่า
ซึ่งแปลว่ามันเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอ๋อ
อุ้ย
ใช่ครับ ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องแบบว่าทรงพลังพอสมควรครับ
อ่าเนื่องจากการเลือกคีย์ก็ทำให้ให้เรารู้ได้ว่าน่าจะเป็นนักร้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ผมมีคำใบ้ให้ก่อนครับสำหรับนักร้องหลังกำแพงหมายเลขสองรูปร่างดีอารมณ์ขันมีเสน่ห์เวลาพูดครับ
เอ้ย อ้าวอยากที่รุนนั่งอยู่นี่นะ
อ้าวไม่ได้ใช่เรา เดี๋ยวเราต้องร้องด้วย เราต้องไปอยู่หน้ากำแพง
รูปร่างดีอารมณ์ขันมีเสน่ห์เวลาพูด
ครับ มีดีที่เอวครับ
เฮ้ย ก็บอกแล้วว่านั่งอยู่นี่
จุดเด่นน่าจะเป็นเรื่องของเอว
เรื่องของเอว
คำใบ้ต่อมาครับเข้าวงการจากการประกวดครับ แต่ไม่บอกว่าเป็นการประกวดประเภทไหน
พี่ชินชินวุฒิ
ชินชินวุฒิ
บอกมาคืนนี้
อ่ะเพราะเขาแบบชอบ
มีดีที่เอว
เฮ้ย